สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาไขข้อข้องใจนะครับที่ เอส เอ็ม อี หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมธุรกิจขนาดเล็กของตนเองอะฮะต้องกู้ดอกเบี้ยแพงแม้ว่าจะให้หลักประกันกับธนาคารแล้ว แต่บริษัทขนาดใหญ่นะครับกลับเสียอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่า แม้ว่าจะไม่ให้หลักประกันหรือผู้ค้ำประกันเลย ทุกท่านลองนึกภาพตามผมดังนี้นะครับ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับเป็นร้านอาหารท้องถิ่น มีรายได้วันละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะฮะหรือเดือนละ เก้าแสน ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะฮะ แต่ว่ารายได้อะครับขึ้นขึ้นลงลงตามฤดูกาล จะมาขอสินเชื่อธนาคาร ห้า ล้านบาทนะฮะเพื่อที่จะนำไปขยายสาขา โดยนำร้านของตนเองที่ขยายสาขาตรงนี้ฮะเป็นหลักประกันให้กับธนาคารนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารให้อะฮะโดยทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง เอ็ม แอล อาร์ นะครับก็จะประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ากลัวว่ารายได้เนี่ยของ เอส เอ็ม อี เนี่ยฮะอาจจะไม่พอจ่ายหนี้ แล้วก็หากยึดหลักประกันมาขายทอดตลาดอะฮะก็ต้องใช้เวลา แล้วก็อาจจะขายได้ไม่คุ้มเงินที่ให้กู้ไปนะครับ ในขณะที่อีกบริษัทหนึ่งนะครับเป็นบริษัทขนาดใหญ่ ที่ทำธุรกิจร้านอาหารระดับประเทศนะครับ มีรายได้ปีละหลายพันล้านบาทนะครับ งบการเงินเนี่ยผ่านการตรวจสอบโดยบริษัทออดิตระดับประเทศนะฮะ แล้วก็มาขอสินเชื่อกับธนาคารนะครับสมมติว่าเขามาขอสินเชื่อห้าร้อยล้านบาทหรือร้อยเท่าของ เอส เอ็ม อี ที่ขอเมื่อกี้ฮะ เพื่อที่จะเปิดสาขาใหม่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเปิดทั้งหมดห้าสิบสาขานะครับ โดยไม่ให้หลักประกันเพราะว่าสาขาที่ไปลงทุนนะฮะอยู่ในห้างทั้งหมดนะครับ บริษัทนี้ฮะธนาคารอาจจะคิดดอกเบี้ยเพียงแค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะเพราะว่ามั่นใจนะครับว่ามีกระแสเงินสดที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ตัวบริษัทเองอะฮะก็มีทางเลือกในการระดมทุนจากหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นนะครับในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าการออกหุ้นกู้นะครับให้กับประชาชนทั่วไป นะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแม้ว่าทั้งสองบริษัทนี้ครับจะเป็นนิติบุคคลเหมือนกันนะฮะ แต่ความเสี่ยงที่ธนาคารมองอะฮะต่างกันราวฟ้ากับเหวเหวเลยนะครับ คำถามก็คือทำไมธุรกิจขนาดใหญ่อะฮะถึงได้ดอกเบี้ยถูกนะครับ คำตอบนะครับก็คือเป็นเพราะว่าธุรกิจขนาดใหญ่อะฮะมีประวัติการเงินที่แข็งแรงนะครับมีงบการเงินที่ชัดเจนนะฮะมี cash flow ที่สม่ำเสมอนะครับ อีกทั้งยังมีชื่อเสียงแล้วก็ความมั่นคงนะฮะทำให้มีโอกาสที่จะล้มเนี่ยต่ำนะครับ แล้วก็บริษัทขนาดใหญ่อะฮะโดยทั่วไปก็จะมีอำนาจต่อรองสูงนะครับเพราะว่าเขาใช้เงินกู้จำนวนมหาศาลนะครับทำให้ธนาคารนะฮะต้องมาง้อนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเขาสามารถเข้าถึงทุนได้หลากหลายทาง อย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกไปอะฮะทั้งการออกหุ้นกู้หรือเพิ่มทุนในตลาดนะครับ ก็เลยมีแต่ธนาคารเข้าหานะครับ ในขณะที่ ธุรกิจขนาดเล็กอะฮะทำไมถึงเสียดอกเบี้ยแพงนะครับแม้ว่าจะให้หลักประกันนะฮะ คำตอบนะครับก็เพราะ ธุรกิจขนาดเล็กอะฮะโดยทั่วไปก็มีรายได้ไม่แน่นอนนะครับขึ้นลงตามฤดูกาลหรือภาวะเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ข้อมูลการเงินนะฮะไม่พร้อมเท่านะครับเพราะว่ายังมีระบบบัญชีที่ไม่เรียบร้อยนะครับไม่เป็นระบบนะฮะ แล้วก็ตัวหลักประกันเองอะฮะหลายๆครั้งอะฮะมันไม่ได้ลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจนะฮะ หลักประกันเนี่ยแค่ช่วยในช่วงที่ถ้าเกิดเกิดเหตุผิดนัดขึ้นมาแล้วอะฮะธนาคารจะได้มีทรัพย์ไปขายทอดตลาดแล้วก็ได้เงินกลับมาชดเชยนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ธนาคารนะฮะมั่นใจว่าลูกหนี้เนี่ยจะจ่ายหนี้ได้ตรงเวลา ทางนี้นะครับ เอส เอ็ม อี เองอะฮะจะได้ดอกเบี้ยถูกที่สุดจริงๆอะฮะก็ต่อเมื่อนำเงินฝากอะฮะไปค้ำประกันเต็มจำนวนเท่านั้นนะครับอย่างเช่นจะกู้เงินสิบล้านนะครับก็ใช้เงินฝากสิบล้านค้ำนะฮะ ซึ่งแบบนี้นะครับก็จะทำให้ธนาคารนะฮะแทบไม่มีความเสี่ยงเลยนะฮะดอกเบี้ยที่ได้อะครับก็จะเป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะฮะ แต่ในความเป็นจริงอะครับผู้ประกอบการส่วนใหญ่อะฮะต้องการที่จะนำเงินสดมาใช้หมุนเวียนในธุรกิจนะครับก็เลยไม่อยากที่จะเอาเงินสดทั้งหมดนะฮะไปจำนำหรือล็อกไว้กับธนาคารนะฮะ คำถามถัดมาก็คือแล้ว เอส เอ็ม อี ควรจะทำยังไงอะครับถึงจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะฮะ จริงๆแล้วนะครับก็มีวิธีนะฮะก็คือขั้นแรกนะครับควรที่จะสร้างโปรไฟล์ธุรกิจของตนเองอะฮะให้แข็งแรงยิ่งขึ้นเหมือนบริษัทใหญ่นะครับ โดยทำงบบัญชีเดียวนะฮะแล้วก็เดินบัญชีให้มีความสม่ำเสมอนะฮะ แล้วก็รักษาประวัติในการชำระหนี้ของตนเองให้ตรงนะครับเพื่อที่จะให้เครดิตบูโรของตัวเองนะฮะออกมาเป็นปกตินะฮะ ข้อถัดมานะครับก็คือควรที่จะเตรียมตัวยื่นกู้แบบมืออาชีพนะฮะ โดยทำแผนธุรกิจนะครับให้ชัดเจน เตรียมงบการเงินนะครับแล้วก็เอกสารต่างๆให้ครบถ้วนนะฮะ แล้วก็ควรที่จะมีการใช้ ตัวเครื่องมือจากภาครัฐนะครับอย่างเช่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับจากธนาคารของรัฐนะฮะพวกซอฟท์โลนนะฮะหรือว่าการให้บสยฮะมาช่วยค้ำประกันหนี้เพิ่มเติมถ้าหากเราไม่มีหลักประกันเพียงพอนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เอส เอ็ม อี อะฮะควรที่จะมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับธนาคารนะครับ โดยใช้บริการอื่นๆของธนาคารร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินเดือนนะครับ หรือว่าการโอนเงินทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะให้ธนาคารเนี่ยรู้จักคุณมากขึ้นนะครับ ทำให้ธนาคารเนี่ยเห็นว่าเราเป็นลูกค้าคุณภาพนะฮะ ไม่ใช่แค่ผู้กู้เงินนะครับ ที่มาขอเงินจากเขา อย่าลืมนะครับว่าบริษัทใหญ่ๆอะฮะ ที่วันนี้อะครับที่เขาได้อัตราดอกเบี้ยถูกอะฮะ ในอดีตเขาก็เคยเป็น เอส เอ็ม อี มาก่อนนะครับ แต่เขาค่อยๆสร้างเครดิต ทำธุรกิจให้เติบโตนะครับ จนมีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้นในที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ เอส เอ็ม อี วันนี้อะฮะ แม้ว่าต้นทุนดอกเบี้ยครับจะยังสูง แต่ถ้าหากคุณมีวินัยนะครับ แล้วก็วางระบบให้ดี วันหนึ่งนะครับ คุณก็จะกลายเป็นลูกค้าชั้นดีที่ธนาคารนะครับ แย่งกันอยากที่จะปล่อยกู้เช่นกัน จำไว้นะครับว่าหลักประกันนะครับ ช่วยลดความเสียหาย แต่สิ่งที่ทำให้อัตราดอกเบี้ยถูกจริงๆอะฮะ มันคือความน่าเชื่อถือ และก็ความสามารถในการทำธุรกิจให้เติบโตของคุณ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปในวันนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องสุพัฒน์แชร์ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ